เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้ว
เอา พอยีสีกับว่าแดงไม่แสงกับว่าน้ำเงินบาทนี่
เอาแล้ว เรือไหมไฟไหม้สำเพ็งเอาแล้ว
เอาแล้วเอ้ยมาแล้วมา
ทีมงานของอาจารย์ต่ายครับได้ดีเพแมทแน่
เอาแล้วเอาแล้วต้องอาศัยกล้องวิดีโอแล้วครับเพราะว่าเที่ยวนี้นี่แหละเขาบอกว่าเส้นแดงผ่าแปดตัวกิ่ง นะครับพระยศรีกับมาแดงกับพระยแสงกับมาน้ำเงิน มองเผินๆอาจจะสมันเกิดเสมอกัน แต่ว่าฝากอยู่ครับคณะเทคนิคเลยครับตอนนี้
เดี๋ยวพี่น้องครับ ขออนุญาตครับฝ่ายเส้นชัย เอ่อตอนนี้เรือ สูสีดูดีกันเหลือเกินเดี๋ยวเราขออนุญาตจับภาพ slow motion กล้องของเราแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อที่จะตัดสิน
อาจารย์หายจังใดกับเบิ้งหลวดได้อายได้ขอประกาศเบิ้งดับ
หนาวไหมหนาวไหมเมื่อไหร่
เบิ้งเอานะครับ
สุดยอดโอ้ออกมาแล้วกล้องของเราสุดยอดฝั่งไหนลูก
ขอเสียงพี่น้องปรบมือให้กับฝีพายเรือของ
ฝั่งน้ำเงินฝั่งน้ำเงิน
ต่อไปเป็นการประกาศผลการตัดสินเรือยาวกลางท้องถิ่นไม่เกิน สี่สิบ ฝีพายรอบคู่สายระหว่างเรือพญานาคราชร่องน้ำแดงกับเรือธิดาวารินร่องน้ำน้ำเงินคณะกรรมการเส้นชัยได้ร่วมกันตัดสินให้เรือร่องน้ำน้ำเงินคือเรือธิดาวารินเป็นฝ่ายชนะค่ะ
โอ้ย บ่ต้องบอกว่าไปหายอยู่อยู่จนเสร็จใช่ไหม ลำดับต่อไปเป็นการประกาศอีกครั้งหนึ่ง อาจารย์หายจะประกาศซ้ำนะคะหนูซ้ำใจค่ะ
โอ้โห เดี๋ยวรอบเปลี่ยนร่องน้ำนี่สนุกแน่นอนครับ พี่น้องธิดาวาริน อย่าเพิ่งทะเยอทะยานโอ้โห นี่คือสีสันแห่งสายน้ำของสนามลุ่มลำน้ำเปล่า
ครับปีที่แล้วคู่นี้เป็นคู่ชิงชนะเลิศช้างถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับปีหกหกแต่ปีนี้มาตัดเชือกรอบแห่งการวัดใจครับใครชนะสองในสามเที่ยวไปรอชิงชนะเลิศนะครับเมื่อหือ นะครับแต่ถ้าแพ้ไปรอชิงอันดับที่สามแต่ว่าเที่ยวแรกธิดาวารินเก็บ